สวัสดีค่ะ พบกับเมนูแซ่บๆ ตำป่าแบบนัวๆ เมนูเป็นเมนูขายดีเนาะค่ะ ลูกค้ามาก็ต้องสั่งเกือบทุกโต๊ะ วันนี้เป็นแขกแทบขิดเลย ต้องมาชิมเนาะค่ะ เพราะว่าแซ่บมาก ตำป่านัวๆ ชิมดูกันนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์ค่ะ ไลฟ์เมื่อคืน มีเมื่อวานนี้ไลฟ์สองรอบค่ะ 40 ค่ะ